สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับงานรีวิวงานเสื้อทีมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นเสื้อทีมสีม่วงค่ะ สีสวยมาก สีม่วงนะคะ นานๆมาทีแต่ว่ามาทุกครั้งก็จะสวยสวยทุกครั้งเลยสำหรับทีมนี้นะคะมาจาก CleverPay นั่นเองนะคะ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง CleverPay นะคะ น่าจะเป็นเกมcleverpaygame.com นะคะ ลองไปดูค่ะ ลองไปดูแอดมินไม่แน่ใจ แต่ว่าเสื้อเขาน่ารักเลยค่ะ ดีไซน์สวย ดีไซน์นี้นะคะสำหรับใครที่ชอบดีไซน์แบบนี้นะคะ ติดต่อได้นะคะ เพราะว่าเป็นงานเสื้อของทางร้านที่ผลิตให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นงานที่ลูกค้าจะได้นะคะ จะสวยคมแล้วก็ชัดแบบนี้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูรายงานก่อนนะคะ นี่เลย งานเสื้อนะคะจะเป็นสีม่วง เป็นสีม่วงโทนเข้มนะคะ แต่ว่าก็ยังให้ความรู้สึกว่าเป็นสีม่วงอยู่นั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาจะมีม่วงเข้มม่วงอ่อน มีลวดลายนะคะ มีดีไซน์ของงานด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่งานด้านหน้านะคะเดี๋ยวให้ดูสีชัดๆนิดนึง ประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะ จะสว่างขึ้นมากว่าเดิมเมื่อกี้อีกนิดนึงนะคะ ด้านหน้านะคะ เด่นจากตั้งแต่คอเสื้อเลย คอเสื้อจะมีสองสีค่ะ คือสีม่วงแล้วก็สีขาว เล่นแถบนะคะ เป็นแถบพิเศษ ซึ่งคอเสื้อค่ะ เรียกว่าเป็นงานคอกลมนะคะ คอกลมเล่นคอสีนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ค่ะ โลโก้ของลูกค้าทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ อันนี้อยู่ที่ดีไซน์ที่ชอบเลย ตามต่อมานะคะ คือลายริ้วนั่นเองค่ะ ลายริ้วข้างหนึ่งเป็นสีขาว อีกข้างหนึ่งเป็นสีม่วงนะคะ เนี่ยค่ะ งานจริงสวยมากเลย แล้วก็จะมีเพิ่มเติมคือมีกล้ามท้องด้วย ถ้าดูดีๆนะคะ นี่เห็นเงาอยู่นะคะ เห็นเงาด้วยว่าจะมีกล้ามท้องอยู่ กล้องอาจจะมืดนิดนึงนะคะ มีกล้ามท้องให้ด้วยเนี่ยค่ะ แขนเสื้อใส่ข้อมูลเพิ่มเติมได้เช่นกันนะคะ แขนเสื้อใส่โลโก้ใส่ภาพ ใส่ข้อความใส่ธงชาติ ใส่ได้ทั้งหมดเลยอยู่ที่ความชอบของลูกค้านั่นเองนะคะ ให้ดูเวลาอยู่ด้วยกันแบบแพ็คคู่นะคะ อันนี้สีจะสว่างไปนิดนึง ประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะ สีจริงก็จะเข้มๆประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับงานด้านหลังนะคะ ก็จะสวยคมชัดเลยค่ะ ที่สำคัญคือตามดีไซน์ของลูกค้าอย่างสมมติตัวหนังสือ อยากให้มีเงานะคะ มีเงา มีความวิ้งวิ้งของภาพ มีภาพการ์ตูนนะคะ ภาพการ์ตูนจะบอกว่าสวยคมชัดทั้งตัวนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คืองานจริงที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และด้านล่างก็จะมีริ้วๆนะคะ ริ้วๆที่เป็นตัวด้านข้างลำตัว ตรงนี้น่ารักเลยค่ะ สวยเลยทำให้งานสีม่วงเขามีลวดลายเข้ามาก็คือตรงริ้วด้านข้างนั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่ CleverPay ค่ะนี่ เพิ่มเติมให้นะคะก็คือเรื่องของงานแขนเสื้อค่ะ สีม่วงเป็นโทนเข้มอยู่แล้วนะคะ พอตัดกับแขนเสื้อที่เป็นขอบสีขาวนะคะเลยทำให้สีม่วงนะคะ เด่นมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ลายริ้วที่นำใส่ตานะคะ ก็เป็นลายเส้นโทนสีขาวเงาเงา เทาๆจางๆนะคะนี้ก็จะเด่นมากๆเลยมาดูด้านข้างกันค่ะ สำหรับงานด้านข้างนะคะ แขนเสื้อก็ตามที่บอกเลยลูกค้าสามารถใส่สปอนเซอร์ของตัวเองได้ทั้งหมดนะคะ ใส่ไลน์ใส่ Facebook ใส่ TikTok นะคะ ติดตามกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามองจากด้านข้าง จะมีสีม่วงอ่อนนะคะ สีม่วงอ่อน จริงๆก็ไม่เรียกว่าม่วงอ่อนก็คือม่วงเข้มอยู่ แต่ว่าเป็นม่วงคนละโทนค่ะ เป็นม่วงคนละโทนกันกับสีพื้นนะคะ ก็จะทำให้เสื้อดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองอ่ะเดี๋ยวให้ดูแบบเต็มๆนี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สีม่วง ก็ยังคงความเข้มอยู่แต่ว่าเป็นคนละโทนม่วงนั่นเองค่ะ สีม่วงกับสีชมพูนะคะ สีชมพู สีบานเย็น สีม่วง เขาจะมีความคุมโทนใกล้ๆกันที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ หรือง่ายๆนะคะ ใครที่มีงานเสื้อที่อยากได้ ส่งภาพสีส่งภาพตัวอย่างมาเบื้องต้นได้นะคะแอดมินเขาจะให้กราฟิกอะค่ะทำโทนสีที่ใกล้เคียงได้เลย หรือใครงงนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะที่ 0634499282 นะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ ติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ทักไลน์ก็ได้นะคะ ที่ @poolsport นะคะ ใส่ตัวแอดก่อนนะคะ POOL pool ค่ะ SPORT sport นะคะ @poolsport ทักมาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ทีมงานสีม่วงช่วงนี้ฮิตมาก มีอีกหลายทีมที่เราไม่ได้ถ่ายนะคะ แต่ว่าต้องรีบจัดส่งไปก่อนเพราะว่าบางทีลูกค้า ใช้ของด่วนนะคะ แล้วก็ระยะผลิตของเราอาจจะใช้เวลานิดนึง อาจจะทำให้บางคลิปบางงานนะคะ ไม่ได้โพสต์ไปก็ขอโทษลูกค้าจริงๆทุกจริงๆทุกงานนะคะ อยากเก็บเอาไว้มากๆเลย อยากเก็บภาพเก็บความทรงจำเอาไว้นะคะ แต่ก็ยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้โอกาสทางร้านนะคะสำหรับวันนี้ขอไปแพ็คเตรียมจัดส่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ